สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้ก็จะให้อาจารย์เจี๊ยบมาเล่าให้ฟังอีกประเด็นหนึ่งนะฮะในเรื่องของสินค้าคงเหลือครับ มีสินค้าคงเหลือก็มีเยอะไม่ดีอยู่แล้วถูกไหม ควรจะต้องมีในระดับที่เพียงพอต่อการขายเพื่อให้เกิดการขายได้อย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
เคสนี้จะมาเล่าให้ฟังครับว่าการมีสินค้าเยอะแล้วบังเอิญเนี่ยไม่ได้มีการบริหารจัดการว่าตัวไหนขายดีตัวไหนขายไม่ดีกลับมาสต็อกเท่าๆกัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าขายดีหรือขายไม่ดีซื้อมาสต็อกเท่ากันเนี่ยมันมีผลยังไงบ้างอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะก็คือว่าอันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับร้านพวกซุปเปอร์มาร์ทมินิมาร์ทอะนะคะที่ขายสินค้าพวกสินค้า
อุปโภคบริโภค
อุปโภคบริโภคใช่ไหมคะคือพวกเนี้ยมันจะมีอายุจำกัดอยู่แล้วเนาะว่าจะต้องบริโภคภายในวันที่เท่าไรมันมีอายุนะคะ
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่เราเนี่ยไม่มีการบริหารที่ดีนะคะก็คือสินค้าที่หมุนเร็วอย่างเช่นสมมุตินมนะคะหมุนเร็วก็สต็อกเยอะ
ก็ถูกแล้วนี่
ก็ถูกใช่ไหมคะ
หมุนเร็วสต็อกเยอะก็ถูกต้อง
เอออาๆสินค้าไหนที่ไม่ได้หมุนเร็วค่ะ อย่างเช่นขนมบางตัวไม่ได้หมุนเร็วแต่ก็สต็อกเยอะเท่ากันเลย
อ๋อ
เพราะว่าจะเอาแบบปริมาณจะเอาเป้าในการซื้อสินค้าเพื่อให้ได้ส่วนลดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องสต็อกเยอะๆสต็อกเยอะๆป
ถ้ามีเงินเยอะหรือมีเงินเย็นก็อาจจะได้อยู่
อุ๊ยไม่ได้เลยค่ะ
ก็ไม่ได้อีกใช่ไหมเพราะของมันจะ
เพราะ มันมีอายุจำกัดมันเสียปัญหาคือด้วยระบบการจัดการที่ไม่ดีด้วยนะคะผู้จัดการร้านหรือผู้จัดการสาขาไม่ได้มองว่าสินค้าตัวไหนมันมาก่อนควรจะเอามาขายก่อนปรากฏว่าสินค้ามาก่อนอยู่ข้างในสินค้ามาทีหลังอยู่ข้างนอก
เสีย แม้จะเป็นสินค้าตัวเดียวกัน
สินค้าตัวเดียวกัน
อันนี้แยกเป็น2ประเด็นนะประเด็นแรกคือสินค้าที่ขายเร็วกับสินค้าที่ขายช้ากลับมาสต็อกด้วยปริมาณเท่ากัน
อา ใช่ค่ะ
ประเด็นที่2คือมองที่ตัวสินค้าขายดีเลยไอ้ตัวนี้ขายดีแต่ว่าของที่ซื้อมาก่อนก็เก็บวางไว้ข้างใน
อา ข้างในใช่ค่ะตัวที่ซื้อมาทีหลังวางไว้ข้างนอกทีนี้ปัญหาคือเวลาพนักงานจะเอาของมาขายคุณว่าจะมุดเข้าไปเอาข้างในมาขายไหมคะ
ไม่
ไม่ก็ไปเอาตัวที่ซื้อมาทีหลังนี่แหละค่ะมาขายทำให้ตัวข้างในมันหมดอายุ
ตัวข้างในก็ไม่ถูกขายสักทีเพราะว่าของมันจะหมดก็ซื้อมาใหม่ซื้อมาใหม่ก็หยิบของใหม่ไปขาย
ไม่ถูกขาย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ไอ้ตัวไหนอายุสั้นนี่หมดอายุนี่ขายไม่ได้เป็นของเสียเลยนะ
ขายไม่ได้เป็นของเสียแทนที่จะเอาสินค้าเหล่านี้ที่ใกล้จะหมดอายุไม่มีการบริหารจัดการหรือหมดอายุเนี่ยไม่มีการบริหารจัดการต่อเซลล์นะคะว่าสามารถเปลี่ยนได้ไหมคือตอนเนี้ยวางเป็นพาเลตอยู่จำนวนมากเลยเมื่อมีการเช็คสต็อก โอ้โฮเป็นเม็ดเงินที่จมแล้วก็เสียไปกับสินค้าหมดอายุเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นท่านไหนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับซุปเปอร์มาร์ทมินิมาร์ทระวังในเรื่องของการจัดเรียงสินค้า
ครับ
ระวังในเรื่องของการที่ ไปหยิบสินค้าตัวไหนควรจะเอามาขายก่อนนี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องใส่ใจแล้วก็พึงระวังและสินค้าไหนที่มันขายไม่ดีก็ไม่ควรสต็อกเยอะค่ะ
โอเค